คุณพ่อคุณแม่พี่ไอ
ก็ลง ยำเละ ยำยำยำ
โอ้ย ยิงสามคนไม่ไหวเลยว่ะ โดนลุมโดนลุม
ไอ้ ออน นี่พวกตัวนี้
ชื่อ
แต่มันยิงไม่ค่อยโดนมันเลย ไปทางไหนไปทางไหน นู่นอยู่ข้างหลังนู่นน่ะ
ต้องอยู่หลัง
ระวังนะ
กระโดดจีบ เฮ้ยยิงไม่โดนทีเลยโดนอะไรเนี่ย
เฮ้ยอยู่ไหนวะ
แน่หมด
โอ้โดนก่อนเลย
จบแล้ว วิญญาณไม่มีลง แก้มเต้เชื่อมาแก้มเต้ไม่สวยเต้
มันมาแล้วมันมาแล้ว
เจอลูก
ไอชุดแดงมาแล้ว
ไม่มีหรอกแก้ม
เอาเหลือลูกสาวคนเดียวหรือ เขาเหลือกี่คนเนี่ย
สาม
แม่เจ้าแก้มจัดแก้มบนหลังคาแก้ม ยิงมัน
ไปยังไงสองตัวสองตัวยิง
นั่นแหละยิงเลย เอาแก้มลุกก่อน
มันก็เป็นปืน
แก้มใจเย็นใจเย็นรอให้วงหวีดบีบมา
ระยะไกลอ่ะ
รอให้วงหวีดบีบมาลูก
บีบมันจะบีบมาทางหนูนี่แหละ
ไม่เราต้องไต่หลังคาไป
ไม่ได้
ตายไม่ได้ไม่บี
เนี่ย ใส่มันใส่มัน
แม่
เอา
เกิดเป็นกับ
ไม่เป็นไรเอาใหม่
ใน MP5
ได้เวลาเอาจริงยัง
ได้เอาจริงแล้ว
เอาจริงแล้วใช่ไหม
ไป ไม่ออนแล้ว ได้เวลาเอาจริงไม่ใช่ออนให้น้องบี ได้เวลาเอาจริงแล้วนะ MP5 อ่ะ แม่บีมีแต่คนซื้อ MP5 ค่ะแม่บี
มันมาเต็มเลย โห เข้า ไม่เข้าโอ้โห เต้ เฮ้ยเฮ้ยก็งั้นหัว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยงอนหัว
โอเคเรียบร้อยแล้ว
แม่บีแม่บีใช้ปืนสั้นยิงเขา
ไอแท็กแล้ว
เอ้าโดนเหมือนกัน
แม่บีใช้ปืนสั้นยิงทำไม
คือบอกได้อยู่
แม่บีเอาปืนสั้นยิงปังปัง
เกมไม่กัน
แม่บีซื้อ MP5 เลย
ไปเดี๋ยวเราไปเป็นทีมกันไหม
ตามมาตามมาตามมา
ไปเป็นทีม
มีก็จะตายทันทีเลย
โอ้ลายฮาโลวีน
เข้าอยู่ไหนเนี่ยไหนอยู่ไหนวะ
พ่อหนูมีเคถาวร หนูงั้นหงอเป็นด้วย กดอยู่เนี่ย
เอ้ยมาขึ้นเขาคนนึง
อยู่ไหน
ทำไมขึ้นเขาหลบเข้าบ้าน
นี้
เอ๊ะอ่ะ
อยู่ไหนแก้ม
โอ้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 จุกเลย
ไหนอยู่ไหน
ทุกที่ทุกมุม
ทำไมเร็วจังเลย
หรือว่ามันวาวะเนี่ย
ดู มันดูมันเยอะแยะแม่ดูมัน
พ่อ วนไปวนมาอยู่เนี่ย พ่อทำอะไรเนี่ย ไอ้นั่นมันยอเยอะอย่างเงี้ยเหรอ
แม่วาดภาพเลย
ยิงไม่โดนมันเหรอ
พี่ไอบอกว่าให้เล่นสิ่งมีเสียทำไมเนี่ย
<laughs> ยิงไม่โดนมันวะ
ใช้เกมวิญญาณถ้าไม่เล่นก็ออกมาเลย
มาเร็วมาเร็วแก้มโอ๊ยรอบนี้เรายิงมันไม่ได้เลยเหรอ
ใช่
โอ้โห ยอดเลย เรียบร้อย
ใครตัวเบรกวะ แม่บีตัวแบก พี่ไอตัวแบกกับพ่อแจ๊คหนูไม่
มีนี่22ไม่มีตัวเนี่ย
แม่
อีกรอบนึงมา
พ่อแจ๊คแม่บีพี่ไอแบกหนู
ก็ไม่กด
ไปยังไปยัง มาแก้มเร็วเราจะไปยอมมันมาแก้มมาแล้ว
ไอบอกว่ากู ไม่อยากได้ชีวิตจริงอ่ะ
มาเดี๋ยวเราต้องชนะ
ถ้าเล่นชีวิตติดตานี้เสร็จ เล่นแรงเลยได้ไหมถ้าเล่น ชีวิตนี้เสร็จอะ
ไปทางไหน
เล่นชีวิตสีแรงหรือว่าชีวิตสีวิญญาณ
อ้อม ไปซ้ายให้หมดนะเดี๋ยวไอ้อ้อมหลังมันเดียว โอเคมันไอ้ขึ้นไปอ้อมมันยิงได้เลย ถ้าไปอ้อมมันไอ้ถ้าไปอ้อมมันไม่ได้แล้ว รู้แล้วว่าไอ้ใคร
ไหน
จะรอถอยจะถอย เพราะว่าอย่างนั้น ต้องแก้
เรามีสายคุมอ่ะ มันมี3คนลงมา จัดมัน
ไอ้แก้มไอ้มีอะไรอยู่ข้างหลังไอ้เลย เอ๊ะค่ะ ตัน แก้มไปกับพี่ ไม่ทำอะไรแก้ม
แก้มแก้มมาชุบพ่อแล้ว
แก้มเป็นคนเดียวแล้วแก้มตาขึ้น
แก้มปืนยิงไม่ถึงมันหรือเปล่าลูก
ไม่ถึงหรอกแค่ เพราะยังไงปืน แก้มซื้ออะไรมา
แก้มจับมันจับมันแก้มจับมันเออ แก้มจับมันเออ
อะไรมันคือปืน
อ่ะ
ปืนยิงยุงตลอดตอแท้ อา
มา
แย่
มาเร็ว
แย่ ฮาโป ปบาโปเปแปะปีปุ๊บปะปุ๊บปุ๊บปุ๊บปะ
ไป
โปปะปะปะ วะวะ
โอ้โหมีคนอีกตัวงัดหัว ไม่ได้
นี่พี่ไอซ์จะให้น้องตามมาทำไมเนี่ย
เอายิงแล้ว
น้องตายจนได้
ยิง ยิงมา มันวิ่งรอบบ้านเลยว่ะ
ตอบพลัง
มันเล่นยิงกันรอบบ้านเลย
ฮบีจะลงบ้านได้ยังเนี่ย
เอาเร็วเร็วเร็ว
ยังไม่โดนเลย
เดี๋ยวใคร เอาเร็ว เอากดไลค์ให้แล้วเอาดันมันดันมันเออดันมันเออนั่นแหละ ใครยิงมัน อ๋อมันขึ้นมา
แต่ตามไม่ขึ้นไม่ ไปไม่ได้ไม่ได้อยู่ตอนนี้
ไม่ได้ตายมาบีไม่ได้ค่ะ
นี่ไม่ได้ยิ่งโยงมันถึงเราเลย อันนี้ ไม่เกิด ตายมันหมด แล้วบอกว่ามันดี
แก้มยิงพ่อไหม
แค่ทำเรียกคนเดียวแล้วแค่
น้องจะแยก
เดี๋ยวเขาอยู่กันเป็นทีม
แก้มไปกันเป็นกลุ่มลูก
เอาทางซ้ายหนึ่งตัว
เพราะพี่ไอซ์ให้ไปอ่ะน้องชอบตาย
นั่นไงนั่นไงนั่นไง มีหลายคนเลย
หลังเข้า
โอ้ย หลบไม่ทัน
แกทำอะไรอะแก
นี่มันอยู่ตรงพ่อ
ยิง แกยิงงู
อยู่ตรงพ่อ
แม่
ก็หน้าหลังอ่ะ มันชอบอ้อมกันอ่ะ
ด่านนี้โยงดีกว่า ใครจะเอาจอกโกมั่งจะซื้อให้ ฮะ ซื้อไม่ได้แล้วอ่ะ ไม่มีไปซื้อก่อนซื้อ
ซื้อปืนอะไรมาวะน่ะ ซื้อผิดปืนแล้ววะ
ไม่ใช่พี่อันนี้แหละแม่บีชอบมากเลยฟาร์มอ่ะ หนูใช้ AK แต่คนซุ่มยิงอ่ะ แม่บีเจาะไอวอลให้หน่อย พ่อแจ๊คเจาะไอวอลให้หน่อย อีกก็ได้ ไม่เจาะ
นี่มาคนหนึ่งเว้ย
โอ้ย พ่อมันมาหลัง ตั้ง พี่อายีบนบ้าน
มันขึ้นมาบนบ้านอีลีอ่ะ
เข้มเข้ม
ขออย่าทำผมเลยนะคะอย่าทำผมเลยเฮ้ยเอาจริงเลยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเมื่อกี้ไม่ซ้ำเลย
เหลือใครเหลือไอ้
ให้พี่ไปกดซื้อก่อนทำไมลือ หัวแตก
หัวแตกลูกชายสุดยอดเลย
ก็ไม่หรอก
โอ้มันรู้ตำแหน่งอะไรแล้วแตงนี่
โอ้
ระวัง จับมันปืนสั้น
หน่อย มีสองคน
อ๋อมันมีสองคน
อุ้ยมาสองคน เฮ้ยปืนชาร์จเลยเมื่อกี้
อยากเล่นแล้วไม่เล่น